สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Furnish Master นะครับผม ดูจาก ตัวเกมนะครับผมที่เป็น teaser ก็จะคล้ายๆเกม Unpacking นะครับผมแต่ตัวเกมตัวนี้ดูภาพสวยกว่าเยอะเลย ถึงแม้จะดูเป็นเหลี่ยมๆเหมือนกันก็ตามนะครับผม ก็ อันนี้ครับ จากเท่าที่ดูมามันเหมือนกับเกมที่ให้เราแต่งห้องเฉยๆ ก็ ไม่รู้ครับว่าจะเหมือนกันหรือเปล่า ลองเล่นดูแล้วกัน นี่เกมเป็นยังเป็น Early Access อยู่นะครับผม เเมื่อคืนปาร์ตี้หนักไปหน่อย ก็ประมาณว่าช่วยเคลียร์ห้องให้ด้วยนะ อ่าคลิกครับอ่าแล้วก็ ก่อนนะ หมุนอ้าว โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่ใช่ดิ อันนี้คือคลิกนะครับผมแล้วก็กดโยนทิ้งได้ครับผม คลิกขวาหมุนกล้อง โอเคครับผม ดับเบิลยู เอ เอส ดี ครับผม หมุนซูมเข้าซูมออก โอเคครับ ก็แค่สอนเฉยๆนะครับว่า อ่า ลงมาทำไมครับผม อยู่ที่เดิม อันนี้นะครับ มันต้องกดค้างอ่ะ อันนี้กลายเป็นว่า เคลียร์ห้องเฉยๆนะครับผม เจอห้องที่ เมื่อคืนมีปาร์ตี้นะครับผม อันนั้นคือเราเป็นการย้ายบ้านนะครับผม แต่นี่เหมือนกับทำงานเป็น พนักงานทำความสะอาดย้ายของหรือเปล่า โอ้ ตอนนี้มันดูดีขึ้นเยอะเลย อืม อันนี้ อ๋อ คือ ประมาณว่า อารมณ์เหมือนกับว่าเราเป็นผู้รับเหมานะฮะ ทำอะไรก็แล้วแต่ครับที่เขาจ้างเกี่ยวกับบ้านห้องอพาร์ตเมนต์คอนโด อันนี้จากห้องเมื่อกี้นะครับ ก็จ้างเราเหมือนจ้างเราไปทำความสะอาดห้องนะครับผม อันนี้ก็ จ้างมาดูจากลักษณะแล้วน่าจะเป็น ทาสีชั้นวางนะครับผม ทำอาจจะทาสีชั้นวางแล้วก็ นะอันนี้ อ่ะทาสีอ๋อเลือกเลย เอาเปลี่ยนเปลี่ยนวัสดุนะครับผม เปลี่ยนเป็นทาสี ตัวนะ ทางชั้นเลยครับผมทีเดียว อันนี้กำแพงนะครับกำแพงก็ทำด้วย โดยที่สีสีโทนเดียวกันป่าวะ ใช่แหละ เดี๋ยวกันนะกำแพงมันแสดงว่ามีอีกด้านหนึ่งครับผมแต่เดี๋ยวเอานี้ก่อน ต้องสีเดียวกันหมดปะหรือไม่จำเป็น ไม่จำเป็นหรอกเนอะ นี่นี่เหลือเขียวอ่ะไม่ได้ต้องสีเดียวกันครับผมเน็ต คือต้องเคลียร์หน้ามาก่อนนะครับหน้ามันยังเป็นสีเขียวเดิมอยู่ครับผมอันนี้เคลียร์หน้ามาแล้วเราก็เปลี่ยนสีได้ กำแพงหมุนนะฮะ อ๋อต้องเตรียมพื้นผิวมันก่อนด้วยนะ โอเคครับผม ดูแล้วก็น่าจะ เรียกว่าไงวุ่นวายไหมอะ ห้องจะแดงขนาดนี้ <laughs> เป็นความสามารถพิเศษของเราเลยนะที่ทำห้องได้ขนาดนี้ ถ้าคราวหน้าอยากใช้บริการอีกส่งข้อความมาหาผมนะครับ อันนี้แชร์อพาร์ตเมนต์นะครับผม ก็คือเป็นห้องที่อยู่กับเพื่อนโอ้ยเยอะจัง อ๋อห้องเรา อันนี้คือเขาเรียกว่า my room นะครับผม อิเล็กทรอนิกส์ เอาอะไรมาทีวี คือการแต่งห้องตัวเองนี่เองครับผม ทีวีวางครับผม กลับมาที่เมือง อันนี้ห้องรวมนะครับอ้าคืออันนี้เป็นห้องที่แชร์กับเพื่อนนะครับห้องนู้นห้องเพื่อนอันนี้ห้องเรา ตัวนี้ห้องโถงกลางครับผมก็คือที่เราปาร์ตี้กันนี่เองแล้วนี่ห้องน้ำฮะ คือห้องแรกที่ทำคือห้องตัวเองนะอันนี้ puzzle อ๋อจะมีบอกนะครับอันนี้เป็นทำห้องทำครัวนะฮะ ไปทำครัวดูก่อน เสียงเพลงน่าจะเบานะครับผม จากที่แบบ อ่าลักษณะที่แบบว่า ฟังดูแล้ว วางของนะครับผมก็คือของก็จะมีมาให้นะฮะ มันอุ้ยเลื่อนยากเหมือนนะของอะ เออเดี๋ยวนะ มันไม่ตรงอ่ะมันไม่เป๊ะอ่ะ ดูดิมันแบบมันมันเยื้องๆอ่ะอ๋อโอเคตรงละตรงตรงตรงแล้วมั้งเออตรงก็ได้ อันนี้คือเหมือนกับว่าเขาให้เรามาแต่งห้องให้เขานะครับผม นี่เป็นห้องครัวนะครับผมก็จะ ก่อนนะ คือวางตามใจฉันได้เลยใช่ไหม อันนี้วางยาวเลยครับผม เปิดได้เหรอ เฮ้ยเปิดได้ด้วยอ่ะ ปิดไปก่อน ปิดไปปิดไป อันนี้เป็นชั้นข้างบนนะครับกำแพง แปะสูงไปเลยแล้วกัน อันนี้เป็นเตาอบครับผม ไปอบอยู่ข้างตรงนู้นเลย ตู้เย็นนะ ตู้เย็นไว้ <laughs> มันเศร้าอะไรขนาดนั้นถึงต้องหันหน้าเข้ากำแพง โต๊ะนะฮะ ไอ้ผมว่าเนี่ยมันมันไม่ตรงอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ย้ายไหมขยับได้ไหม เออนิดนึงนิดนึงขยับตึกนึงอะตึกนึงตึกนึงโอ้ อันนี้อันนี้น่าจะตรงกว่า ตรงกว่าเมื่อกี้นะฮะเมื่อกี้ไม่มีความตรงเลย มองยากอะโต๊ะไม่ตรงนะฮะ โต๊ะไม่ตรงโต๊ะไม่ตรง ต้องมานั่งนับช่องใช่ไหมเนี่ยถ้าเกิดจะเอาให้ตรงเป๊ะ อ่านี่ครับเข้าไปใกล้ๆลึกๆหน่อย วางเกะกะนะฮะ โอ้ชิดชิดแบบชิดจัดเลย แปะติดเลยตัวนู้นน่ะ ชิดเกิน แทบจะสิง อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง อ่ะหมุนทำไมล่ะ อันนี้นี่แปะติด ชิดจัดๆเลยอ่ะ ผมไม่ได้ยินเพลงโอ้สิงเข้าไปได้ด้วย ไม่ได้ยินเพลงของเกมเลยฮะ อันนี้กำแพงครับ ไฟกำแพงนะฮะอ้าว เดี๋ยวนะมันไปติดไว้ไหนโอ้ติดอยู่ข้างนอกไปโยนอยู่ที่พื้นครับผม ไฟกำแพงนะครับผมงั้นเดี๋ยวติดไว้ตรงไหนดีนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ไอชิ้นนู้นน่ะโยนไปทำไมเอาเข้ามากลับมาก่อน กลับเข้าห้องมาก่อน อ่า คืออันนี้ไม่รู้นะว่าเปิดแล้วมันจะสว่างระดับไหน มีรูปเลยครับผม ไม่พอดีเอารูปไปไว้ตรงนั้นนี่แถวนี้ เดี๋ยวนะไฟกำแพงเนี่ยอ่ะ ติดตรงนี้อ่ะเหลืออีกอันนึงฮะติดไว้ไหนดีวะเนี่ยอีกอันนึง อันนี้นี่นี่มุมนี้มุมนี้ นี่นี่นี่ สูงไปปะ แต่ไฟมันก็จะแปลกๆนะเกิดติดขนาดกับชั้นเนี่ย อันนี้แล้วกันนี่แล้วกันนะ ทำไมมันดูมันไม่กลางเลยอะ คือผมอยากให้มันค่อมเส้น มันไม่ค่อมอ่ะ นี่อ่ะกลางๆห้องไปเลยอ่ะ ทีนี้วางของครับอันนี้วางบนโต๊ะเลย มันไม่กลาง <laughs> มันดูมันเบี้ยวๆอยู่นะ วางได้หมดเลยนะเนี่ย แม้กระทั่งนอกห้องก็วางได้ ขวดนะครับขวดขวดไว้ข้างบนเหมือนเลยอะ เหมือนที่เคยเล่นมาก่อน อารมณ์คล้ายๆกันครับผมแต่แค่แบบอันนี้มันจะดูแบบ ไม่รู้สิผมรู้สึกว่ามันแปลกๆหน่อย เนี่ยมันขยับยากอยู่นะ วาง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 อันนี้อีกอีกอีกอันนึงอ่ะอันนึงอ๋อวางซ้อนหน้าไป คือมันติดตรงที่ว่า มันรวมร่างได้ตอนนี้ <laughs> มันผสมร่างได้ครับผม เนี่ยมันทะลุกำแพงได้อะแล้วมันวางแบบ เออรู้สึกว่ายากยากอยู่นะครับ วางซ้อนเข้าไปเลยได้ไหมเออซ้อนเข้าไปเลยเออเกะกะ ตู้เย็นต้องเปิดได้ดิ นี่ไง เอ้ยติด เออมันไม่ติดหรอก อ่าวางเข้าไป สิงสิงเข้าไปแล้วครับผม เก็บแค่วางบนโต๊ะบนโต๊ะ มีตั้งสองใบเนี่ยแก้ว อยู่กี่คนเนี่ย มี ที่ตู้นะครับ กระทะนะฮะวางบนเตาอบ ผมว่านะ อ่าสำหรับตัวผมเองผมว่าน่าจะต้องรออัปเดตมากกว่านี้นะครับผมเพราะว่าเกมมันยังดูแบบสำหรับผมมันดูแล้วมันยังแบบ เรียกว่าไงอ่ะ มันไม่เข้ามืออ่ะ มันเลื่อนๆแล้วมันยังแบบ ติดขัดอยู่ฮะ เบอร์นี้ต้นใหญ่เหมือนกัน <laughs> วางบนโต๊ะเลยเหรอ วางบนตู้ เอ้ยวางบนพื้นก็ได้ นี่ไว้มุมนี้มุมนี้ หม้อนะฮะวางไว้วางไว้คู่กันตีคู่กัน จะมีอะไรอ่าเอาไปเก็บ ตู้เย็นอีกไหมจะได้ปิดตู้ทีเดียว วางบนโต๊ะก่อน ทำไมซอสบล็อกมันมีเยอะจังอะ ขนมนะฮะนี่ไว้ในเกะ เนี่ยฮะมันขนมถุงขนมยังรวมร่างกันได้เลย เก็บเก็บเก็บปิดปิดปิด อ่าน้ำน้ำน้ำ เนี่ยมันไม่ตรง มันรวมร่างกันได้ด้วยอะประเด็น อ่าถังขยะนะฮะไว้ไว้มุมไหนดีวะ ข้างตู้เย็นแล้วกัน อันนี้นะฮะเป็น รู้สึกว่าโต๊ะจะรกมากเลยแล้วก็ยัดกันมาหมดเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้มันเกยกันอยู่นะครับมันไม่มันไม่ตรงเป๊ะ เนี่ยเนี่ยมันเกยกันนิดนึงเนี่ยเห็นนะ เนี่ยมันทับกันนิดนึง เออสี่สิบเจ็ดชิ้นเลยนะที่เราวางในห้องนี้ อยากเห็นตอนเปิดไฟอ่ะ อ่ะเดี๋ยวลอง puzzle อีกสักอันหนึ่งนะครับ อ่า ต่ออ๋อต่อจิ๊กซอว์ ให้เรามานั่งต่อจิ๊กซอว์ให้ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะมันต้องซูมเข้าใช่ไหมงั้นดูลำบากแน่ ใช่ไหม ไม่ใช่ครับผม อ๋อเอามุมนี้มีอีกมุมนี้มีอีก มันหมุนไม่ได้อ่ะ เหมือนมันฟิกมาครับผมว่าให้แบบเข้ามุมไหน หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ดี นี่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 รั้วๆเนี่ยแถวๆนี้แหละสักอันหนึ่งอ่ะ <laughs> วางทิ้งก่อนวางทิ้ง ไม่น่าเข้าอ่ะนุ้นอ่ะเอาอันง่ายๆก่อน สีมันทึบครับดูยาก น่าจะอันนี้แหละ น่าจะถูกแล้วนะนั่นอะ ใช่ไหม น่าจะเป็นดูเป็นชิ้นเดียวกันนะ อ่าถูกถูกถูก ใครมาโยนไว้ตรงนี้วะเนี่ย เอ้ยถูกถูกถูก นี่มันชิ้นไหนวะ น้ำตาลน้ำตาลนะฮะ ถูกปะวะไม่ถูก นี่นี่อันนี้เป๊ะเป๊ะ นี่อ้าว นี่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  เดี๋ยวนะหมดยัง หมายถึงอันง่ายๆหมดยัง เหลือแต่อันยากๆครับมั้งเนี่ย ใช่เปล่า อันนี้ผิดครับอันนี้ผิด นี่ต้องอยู่นี่ เดี๋ยวนะมีใครไปซ่อนไว้ไหนปะเนี่ยนี่ไง หามากองก่อนนะครับ มาแม่แม่รวมรวมรวมกันไว้ก่อน นี่ไง ขยันเล่น เด็กที่ไหนเล่นเนี่ย จะกระเด็นไงขนาดนี้ นี่ปะไม่ใช่ครับผมนี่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 แค่นั้นไม่ใช่การนี้ นี่มุมดำๆมืดๆถูกป่ะวะ ไม่น่าใช่ วางก่อน วางก่อน นี่ก็ไม่ใช่ อ๋อนี่นี่นี่บ้านบ้านเออ ถูกปะไม่ถูก อันนี้ นี่ก็ไม่ถูก วางไว้ก่อนนะครับถ้ายังไม่ถูกไว้ก่อน อันนี้เป็นท้องฟ้าด้านบนนะ อันอันนี้ดูยากนะท้องฟ้าเนี่ย ไม่ใช่เลย ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย ต้องหาที่ถูกลงให้ได้ก่อนนะ แต่เนี้ยเนี่ยมันต้องใช่นี้ดิ ใช่ปะวะ แป๊บนึงนะหนึ่งอุ้ยขาดอีกเยอะเลยเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย ไปซ่อนไว้ไหน หลัง ต้องใต้หมอนต้องมีแน่ๆ ยกขึ้นโซฟาเลยกันนะถ้างั้น หรือใต้เสื่อ อ่า เห็นแล้วหนึ่งชิ้น ข้างโซฟาครับผม ดึงมันออกมา นี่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  มันซ่อน มันซ่อน มีไหมมีไหมนี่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 ใช่แน่ๆเลยใช่ไหม หรือเปล่าวะ เอาใบไม้ ดูว่าใช่ อย่างนั้นลงลงเท่าที่มีก่อนแล้วกันฮะ ไม่ใช่นะ อ่า ถูกพอดีเลย มั่ว มั่วลงทุน นี่ยังไม่ถูกนะ นั่นน่าจะถูกแล้ว โอเคอะดูดูเนียนดี น่าจะใช่ อันนี้ไม่ใช่อะอันนี้ อันนี้ผิดผิดผิด นี่ แต่หายไปไหนชิ้นหนึ่งก่อน มันต้องมีอันไหนที่สลับกันแน่นอน นี่ไงนี่อันนี้สลับ อันนี้ถูก ใช่ปะไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ครับผม ก็นั้นเนี่ยมันสลับกันวะเนี่ย อันอันนี้แน่เลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ หายไปอันนึงครับผม หาก็มันเอาไปซ่อนไว้ไหนวะเนี่ย หมอนหมอน ยกหมอนออก ไม่มีฮะ ไม่มี ไปไหนอะ เอ่อ จิ๊กซอว์จ๋า อยู่หลังอะไรพวกนี้ปะเนี่ย ไม่มีนะผม หมุนกันหมุนหมุน นี่มองมอง เฮ้ย จิ๊กซอว์หายไปอันนึง นี่หายไปลูกนึง อยู่ อยู่ไหนเอ่ย นี่นี่ถุงถุงถุงนี่ไง ใครเอาไปซ่อน เออ ใช่ ภาพสวยครับผม ต่อยากอยู่เหมือนกันนะ นี่อะไรเอ่ย อ๋อ ทำความสะอาดร้านนะครับผมก็ นี่ครับ มาเทสให้ดูครับผมเกมมีประมาณนี้นะครับ อาจจะ ดูแผนดูจากแผนที่นะครับ ก็น่าจะมี หลายๆจุดหลายๆโซนที่ให้ทำนะฮะ แล้วก็ ตัวเกมอาจจะถ้าเกิดมีอัปเดต หลังจากนี้น่าจะทำให้การจัดวางของมันดูเข้าที่เข้าทางกว่าเดิมนะครับผม ก็ยังไงก็ ใครชอบนะครับ ก็ไปซื้อเล่นกันได้นะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันก่อนนะครับผม ไปแล้วนะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน